โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตเตรียมพร้อมทีมแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ และรถฉุกเฉิน ดูแลผู้ร่วมกิจกรรม 3 อำเภอ 3 ออบจ.ท้าวิ่ง
ครับวันนี้โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนะครับในฐานะที่รับผิดชอบดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนภายใต้นโยบายของท่านนายกเรวัต อารีรอบก็ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ3อ3อ่าง3อำเภอ ซึ่งเป็นโครงการสำคัญที่จะผลักดันเรื่องของการต่อสู้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือที่เราเรียกกันว่า NCD Non Communicable Disease ถ้าพี่น้องประชาชนภูเก็ตเรานะครับดูแลสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารสุขภาพที่ตัวอย่างวันนี้รวมทั้งปรับอารมณ์นะให้ไม่เครียดเชื่อว่าคนภูเก็ตจะปลอดจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตได้จัดทีมแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ และรถฉุกเฉิน เตรียมความพร้อม เพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 3 อำเภอ 3 ออบจ.ท้าวิ่ง ภายใต้โครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดี ด้วยวิถี 3 อ ณ อ่างเก็บน้ำบางวาด ตำบลกะทู้ อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสต.ที่เข้าร่วมสนับสนุนการให้บริการด้านสุขภาพอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างความมั่นใจในด้านความปลอดภัย และการดูแลผู้เข้าร่วมกิจกรรมตลอดงาน
โรงพยาบาลอบจ.ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาสนับสนุนนะครับให้กิจกรรมวันนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความปลอดภัยโดยจัดทีมคณะแพทย์เจ้าหน้าที่เนี่ยลงมาดูแลตรวจสุขภาพแล้วก็ให้บริการนะครับด้านรักษาพยาบาลใครที่มีอาการนะครับ จากการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นหอบเหนื่อยหรือบาดเจ็บใดๆก็ตามนะครับสามารถเข้ารับบริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับก็คิดว่าเรื่องของส่งเสริมรักษาป้องกันและฟื้นฟูวันนี้อบจ.ภูเก็ตภายใต้การนำของท่านนายกเรวัตรอบเนี่ยก็ดำเนินจนครบวงจรแต่ผมเชื่อว่าเฟืองล้อเหล่านี้จะหมุนไม่ได้เลยถ้าตัวพี่น้องประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมก็ฝากด้วยนะครับกระแสการออกกำลังกายไม่มีใครมาสร้างให้ท่านได้แต่ท่านต้องมาเป็นคนวิ่งเอาเองแต่เดียวกันถ้าท่านยามเจ็บป่วยแล้วท่านจะสามารถเข้าถึงโรงพยาบาลในสังกัดของท้องถิ่นได้ เราก็เชื่อว่าท่านก็พึ่งพาเราซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐให้บริการอย่างเต็มที่โอกาสนี้นะครับฝากไว้นะครับส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูเพื่อ เชิญฟื้นฟูสุขภาพคนภูเก็ตให้แข็งแรงและอายุยืนยาวครับ
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตหันมาใส่ใจในสุขภาพ ผ่านการออกกำลังกาย และการดูแลตนเองใน 3 ด้านหลักได้แก่ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการมีสุขภาพจิตที่ดี